สวัสดีครับ คุณผู้ชมอยู่ในรายการวิเคราะห์ราคาสินค้า 1 นาที ตัวมหาชน SAND sideway ในกรอบนะครับดีฮะ divergence แล้ว sideway ไม่ลงมากแบบเนี้ยนั้น 240 ถ้าทะลุได้นะราคาปัจจุบันอยู่ 192 เนี่ยเตรียมขายที่ 340 นะครับแล้วก็ 525 ย่อลงมาผมอยากซื้อถูกๆที่ตรงไหน ประมาณสัก 90 ไม่รู้จะลงมาให้หรือเปล่านะหรือ 40 แบบเนี้ยซื้อให้เยอะซื้อให้เยอะตรงนี้ตัวนี้ดีไม่ได้แย่ แต่อย่าไปซื้อแพงตัวนี้เป็นที่ที่คนเขาถือมาแล้ว240 ก็ไม่ควรขายครับ 340 525 ขายแพงๆดีกว่า ทีนี้ถ้าเป็นราคาต่างประเทศบ้างล่ะ sideway ในกรอบเช่นเดียวกันนะถ้ายังไม่หลุด 4.4 ผมก็ยังเหมือนว่ายังไม่ตัดขาดทุนจริงๆไอ้ตัวนี้ถือ ถ้าซื้อเฉลี่ยเพิ่มเขาลงมาให้ 2.6 ผมซื้อเพิ่ม หรือประมาณสัก 1.2 แบบนี้ผมซื้อเพิ่ม เห็นไหมแต่ถ้าเขาขึ้นไป 7.2 ที่เคยขายมาแล้วผมไม่ขาย ผมจะพาไปขายที่ 10 แล้วก็ 16 ตามลำดับ ถืออยู่ประมาณ 4 ประมาณ 7 เนี่ย 2 เท่า 100% มัน 14 เอง คุณไปขายได้ 16 มันเกิน 100% แล้วแบบนี้โอเค ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมทำงานในการที่จะนำเสนอข้อมูลดีๆต่อไปในอนาคต แล้วกลับมาพบกันใหม่หลังจากนี้ สวัสดีครับ